สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกๆคนด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้ในที่สุดก็มีตัวมาใหม่อีกแล้ว นี่เลย
Leave him to me.
Leave him to me ก็คือปล่อยให้ฉันเป็นคนจัดการเขาเองสำหรับตัวละครตัวนี้ชื่อว่าฮาเซกาวะคาซูชิคาซูซิหรือคาซูชิวะโอ้โหพูดแล้วหิวซูชิหิวอาหารญี่ปุ่นเลยนะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีฉายาว่านักล่าเงาเห็นไหมดูชื่อเขานักล่าเงาคือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเด่นเรื่องการป้องกันมากๆนะจะคล้ายๆกับเจ้าอิเคกามินะฮะก็จะเล่นสายป้องกันโหดมากสำหรับตัวนี้เนี่ยคือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าใครที่แบบเล่นเป็นสายป่วนคือต้องตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่บล็อกโหดมากนะฮะคือเขามี skill block ที่ค่อนข้างดีนะฮะคือแบบรบกวนฝั่งนู้นได้ค่อนข้างชัวร์แล้วก็บล็อกตัวแบบสายชูต3แต้มไม่ว่าจะเป็นจินมิซึอิอะไรพวกนี้เนี่ยตัวไหนที่ชูต3แต้มคือตัวนี้คือแบบเป็นศัตรูตัวฉกาจของเขาเลยนะฮะโอเคแล้วตอนนี้เนี่ยคือวิธีได้มาของเจ้าตัวนี้เนี่ยมัน มีทั้งหมดหลายวิธีอยู่นะวิธีแรกนะครับเราจะสามารถได้มาโดยการนี่ครับผมเราสามารถเล่นกิจกรรมวันนี้นะเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นกิจกรรมนี้ก็คือเหมือนเป็นการหมุนนะเพื่อเอาตั๋วมันจะได้ตั๋วโชโยแล้วก็เอาตั๋วโชโยเนี่ยไปแลกนะฮะนี่ครับเอาตั๋วโชโยไปแลกนะฮะ100ใบก็จะได้มาแล้วครับเจ้าฮาเซกาวะคาซูชินะฮะผมคิดว่าผมจะไปหมุนก็คือเราต้องหมุนนะเนี่ยจนกว่าเราจะได้ไอ้ตั๋วโชโยครบ100ใบใช่ไหมเราก็จะได้เลยโอเคมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะใช้ตั๋วทั้งหมดกี่ใบนะฮะเพื่อหมุนให้ได้เราจะใช้ตั๋วในการหมุนงงไหมตั๋วในการหมุนจากนั้นเราจะได้ตั๋วโชโยเราจะใช้คูปองทั้งหมดกี่คูปองนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าผมจะลองซื้อทีละ10ก่อนนะ ผมจะลองซื้อทีละ10อันก่อนแล้วกันนะครับทีละ200คูปองนะฮะ มาสุ่มเลย10ที ปั๊บ โอ้โหตั๋วล้วนๆเฮ้ย10ทีปุ๊บเราได้มา20เลยครับคุณผู้ชมเฮ้ยแสดงว่าถ้าอย่างนั้นเราซื้อทีละ10นะ รอบนี้ผมซื้อ20เลยไหม นี่รอบนี้ผมซื้อ20เลยครับ400คูปอง รวมเป็น600ใช่ไหมฮะ รวมเป็น600แล้วจากนั้นเราก็ไปต่อครับสุ่มทีละ10ไป จังหวะนี้ปุ๊บ ได้มา38แล้วเฮ้ยไปอีกครับผมมับ58แล้วครับผม เฮ้ยใกล้ถึงความจริงใกล้ถึงความจริงแล้วโอเคผมว่ารอบนี้ผมจะซื้อสัก30เลยดีกว่า เฮ้ย40เลยไหม ผมว่า40เลยดีกว่า นี้800คูปองครับผม มาสุ่มไปทีละ10ครับมับ เป็น78แล้วเฮ้ย นี่เราจะได้แล้วนะเนี่ยคุณผู้ชม ป้าบเฮ้ย100แล้วแสดงว่าตั๋วเราเหลือปะเนี่ยเดี๋ยวนะ เอาให้หมดเลยแล้วกันโอ้โห เดี๋ยวนะไอ้ 3,000 เพชรนี่มันมีอยู่จริงป่ะครับ นี่ยังเหลือเราซื้อมาเกินวะเนี่ย140แล้วฮะ โอเค ตั๋วหมดละ ใช้ไปทั้งหมดกี่ตั๋ววะเนี่ย คือใช้ไม่เยอะนะ ใช้ประมาณ 2,000 ตั๋วป่ะ น่าจะประมาณ 2,000 ตั๋วก็ได้แล้วครับผม นี่ฮะ จากนั้นเราก็มาแลกตัวละครตัวนี้ได้เลย มับ นี่ได้มาแล้ว ฮาเซกาวะคาซุชิ นักล่าเงา ทีมโชโยนั่นเอง ไอ้ยา โอ้โห ปลดล็อกค่าความสัมพันธ์ ปลดล็อกค่าความสัมพันธ์ด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดาร้อย นี่เรากดรับด้วยนะ รับเศษ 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 จากนั้นเนี่ยเหมือนเดิมครับ เราจะมาจัดเต็มให้มันเต็ม 100% นะฮะสำหรับพรสวรรค์ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้ากันก่อน โอ้โห ร้านค้าเปิดขายอยู่ นี่ลดอยู่ ใช้ 1,400 เองเหรอ ซื้อได้ 10 อันนะฮะ ซื้อได้ 10 แพ็คนะครับผม นี่ฮะ ซื้อได้ 10 แพ็คจำนวน 1,400 คูปองด้วยกันครับ ราคาไม่แพงนะตัวนี้ โอเค แล้วก็มีอันไหนที่แบบซื้อได้อีกไหมอ๋อ สามารถใช้เพชรซื้อได้ด้วยนะเนี่ย แต่ว่าผมแบบก้าวข้ามตรงนี้มาแล้วไง อันนี้เราซื้ออีก 10 ครับผม 2,400 คูปองไปอีกครับผม โอเค ตอนนี้เรามีเศษพรสวรรค์ 44 เศษแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า นั้นเดี๋ยวผมขอไปอัพสักครู่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชม เฮ้ย นี่ไง สามารถใช้ตั๋วแดงซื้อได้ด้วยครับผม โอเค เราใช้ตั๋วแดงซื้อไป ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 54 เศษนะ เดี๋ยวผมขออัพตัวละครสักครู่หนึ่งนะฮะ มาแล้วจ้า จากนั้นเราอัพใส่สุดไปเลย ใส่สุดไปเลยครับผม ไป เกรด B เกรด B ก็ต้องเกรด A เกรด A แล้วยังไงต่อ เกรด A แล้วก็ต้องเกรด S เกรด S แล้วก็ยังไง แล้วก็เรียบร้อยครับ เต็มครับ คือเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเด่นทางการชุดกลางนะเนี่ยเห็นไหม status การโจมตีเนี่ยชุดกลางกับชุดใกล้จะค่อนข้างสูงเลย dunk กับ layup นี่ก็ไม่แย่นะ ก็ถือว่าสูงพอสมควรอยู่เหมือนกันสำหรับ status การป้องกันนะครับนี่ฮะตั้งรับจะสังเกตได้ว่า rebound นี่ก็พอมีนะไม่ได้แย่เลย 85 แต่ว่าบล็อกนี่จะเด่นมากเห็นไหมบล็อกนี่เขาจะเน้นไว้เลยว่า 90 นะครับผม steal นี่ก็ไม่ธรรมดานะ steal ก็ 80 อยู่เหมือนกันเนี่ยฮะการรบกวนเขาก็เยอะนะ 90 ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ คือ status จะค่อนข้าง balance นะตัวนี้แต่ว่า 3 แต้มนี่ก็จะทำไม่ค่อยได้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้โอเคเรามาอัพพรสวรรค์กันดีกว่าครับผมเราใส่สุดนะ นี่เราใส่สุดไปเลย สำหรับบล็อก คือตัวนี้เนี่ยมันเด่นเรื่องการบล็อกนะดูครับกระโดดพุ่งมาเนี่ยสังเกตได้ว่าเรายังไม่ได้อยู่ข้างหน้าเลยนะเรายังไม่ได้อยู่ไอ้ตรงเขียวๆข้างหน้าเขาเลยอะแต่ว่าตัวนี้กระโดดบล็อกมาตบเลยอะ skill ส่วนมากเขาจะเป็น skill ติดตัวนะฮะดูดิโอ้โห บล็อกกดดัน โอ้โหอัตราการบล็อกลงพื้น อัพเต็มไปเลยครับผม อัพไปเต็มไปเลยครับผมตั้งถอยรับบอลถอยรับบอลอันนี้จะเป็นการ shoot แบบ step back นะฮะ step back shoot เดี๋ยวผมขออัพก่อน step back shoot นี่ครับดูครับเห็นไหมเรารับลูกมาปุ๊บเรา step back แล้วก็ shoot เลยอ้าวเห็นไหมเรากดค้างไว้เลยนะใช่ไหมเรากดค้างไว้ปะผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่ากดค้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปลองกัน จากนั้นเราอัพให้เต็มก่อน จริงๆตัวนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันมีร่าง2ด้วยนะ ผมเห็นมันมีร่าง2ด้วยนะเห็นในเซิร์ฟจีนเขากำลังแบบเล่นกันฮิตคือตัวนี้เอาจริงๆเป็นตัวที่แบบเขาค่อนข้างฮิตกันเลยนะผมไปดูพวก คนต่างประเทศเขาเล่นกันมา เดี๋ยวนะไอ้ค่าไอ้ตั๋วฝึกฝน ตั๋วฝึกซ้อม skill เนี่ยจะครบปะเนี่ย สำหรับ skill นี้เนี่ย skill ที่3จะเป็น skill วิ่งนะฮะคือวิ่งวิ่งทั้งเกมอ่ะวิ่งเร็วทั้งเกมเลยตัวนี้สำหรับ skill ที่4นะฮะจะเป็นปิดบล็อกนะครับผม ปิดบล็อก บล็อกที่หน้า โอ้โหดูดิความสูงตัดบอลโอ้โหดู นี่ครับถ้าเกิดแบบมีคนส่งมาเส้น3แต้มใช่ไหมปุ๊บมีโอกาสที่เราจะตัดบอลเขาด้วยนะฮะโอ้โห skill แบบ ป่วนจัดอะ คือแบบปวดร้องไห้เลย ดูนี่ฮะ มีโอกาสที่เขาจะชูตไม่ลงนะถ้าเกิดเราอยู่ข้างหน้าเขาแบบรบกวนอะ คือกะมารบกวนเต็มที่เลย ถ้าเกิดเป็นเจ้าอีเคงามิเนี่ยคือมันจะประมาณว่า เราอยู่กดดันเขาใช่ไหมแบบยืนกดดันอะคือกดยืนเฉยๆอะเพื่อกดดันเขาแต่ว่าเจ้านี่ฮะ เจ้านี่คือไม่ได้แบบยืนกดดันธรรมดานะนี่สามารถตบได้ด้วยคือความเกรียนของมันคือมันสามารถตบได้ด้วยเนี่ยแหละฮะ โอเค นี่ครับอันนี้เร่ง speed แล้วจับบอลชูตนะผมใส่หมดทุกท่าเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เนี่ยเต็ม100เกือบหมดแล้วมาดู ulti กันดีกว่านะฮะ ulti เนี่ยจะเป็นการกระโดดตบนะฮะนี่ครับเขาชูตปุ๊บเรากระโดดตบมาฮะระยะไกลพอสมควรเลยนะแต่ว่าการกระโดดตบของมันจะต่างจากจุนนะเพราะว่าจุนเนี่ยจะกระโดดคว้าลงมาใช่ไหมฮะแต่อันนี้จะเป็นการแบบฟาดอะฟาดแบบดูชื่อก่อน volley block อะ คือน้องๆก็รู้ใช่ไหมครับว่าวอลเล่เนี่ยเวลาเขาจะตบเขาจะตบกันแรงแค่ไหนคือไอเนี่ยคือตบแบบลูกออกนอกสนามไปเลยอะ <laughs> ตบแบบรุนแรงมาก โอเคไม่เป็นการรอช้าครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยตั๋วตัวละครผมพอดีเอ้ยเดี๋ยวนะบ้า โอ้ผมไม่น่ารีบเลยเพราะว่าเราสามารถอัพตรงนี้ได้นี่เรามารับของได้นี่ไง โอ้โห โอ้เสียดายเศษเหลือเยอะเกิน <laughs> เศษเหลือ เศษผมเหลือเยอะเลยนะเนี่ยแต่ว่าแบบมันพอดีเลยนะที่ผมซื้อมาเมื่อกี้ โอเคจากนั้นเราก็ใส่ให้เต็มครับใส่ให้สุด ใส่ให้สุดไปให้หมด โอ้โหพอดี พอดีเป๊ะครับ 100% ครับผม ตอนนี้เนี่ยพรสวรรค์ 100% เต็มแล้วครับ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาอ่ะฮะไม่ธรรมดา สำหรับ rune นะครับสำหรับ rune เนี่ยผมจะใช้เซตนี้ครับผมทางซ้ายเนี่ยจะเป็นกำแพงวงในนะฮะไว้ชุดกลางนั่นเองนะฮะข้างบนครับสีฟ้าเนี่ยใช้เป็นกระโดดแล้วก็ชุดกลางนั่นเองนะครับผมสำหรับทางขวาสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นบล็อกชั้นเยี่ยมนะแต่ว่าผมไม่ได้ทำ rune ไว้ก็ใส่เป็น rune level 1แล้วกันเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเด่นทางด้านการบล็อกใช่ไหมผมก็นี่เลยใส่บล็อกเต็มไปเลยแต่ว่ามันแค่เนี้ยสำหรับข้างล่างนะครับผมข้างล่างเขาเรียกว่าอะไรวะคุณสมบัติปะความเชื่อมั่นจากทีมนะเวลาที่เราได้รับลูกจากเพื่อนปุ๊บภายใน2วิเนี่ยเราจะชุดแม่นขึ้นนะ 5% นั่นเองนะฮะแล้วก็อันกลางเนี่ยจะเป็นปิดเส้นทางชูตก็คือเวลาที่เรากระโดดตบใครอ่ะที่เขาชูตธรรมดาแบบคือไม่ได้ layup หรือว่า dunk อ่ะเวลาที่เราเข้าไปตบคนที่เขาชูตธรรมดาเนี่ยระยะการบล็อกของเราเนี่ยคือระยะมันจะเพิ่มขึ้นอีก 0.4 เองถือว่าแบบไกลเหมือนกันถ้าทำเป็นเล่นไปแล้วก็ตรงนี้ครับนักชูตพื้นที่โล่งนะฮะก็คือถ้าเกิดเราชูตเวลาที่เราโล่งๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้แม่นขึ้นอีก 5% นั่นเองนะจะสังเกตได้ว่าชูตกลางเห็นไหม40 เลยเยอะพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขออัพ rune สักครู่หนึ่งนะพอดีตั๋วแบบตั๋วมันเหลือเดี๋ยวผมขออัพ rune ให้มันเต็มแป๊บหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้อัพเซตนี้นะผมไปอัพ rune อย่างอื่น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับโอเคครับผมเมื่อกี้ผมอัพ rune เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปลองฝึกซ้อมกันดีกว่านะฮะคือมันจะมีท่าที่เราต้องกดใช้อยู่2ท่านะก็คือไอ้ท่า step back อะท่าชุดหลักๆของมันก็จะมีแค่ไม่กี่ท่านะอันนี้คือตั้งรับอ๋อนี่ครับมันบอกว่าถ้าเกิดเราอยู่ในเขตปล่อย skill กดค้างไว้นะฮะ กดค้างไว้แล้วส่งก่อนนี่ครับกดค้างไว้มันจะ step back ออกมาแล้วชูตครับผมเฮ้ยเอาง่ายๆคือกดค้างอ่ะ ฮึบอันน่า โอ้โหเฮ้ยท่ามันแจ๋วอยู่เนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยดูดิ step back โอ้โห คือทำแต้มได้เหมือนกันเดี๋ยวขอดูท่าชูตหลายๆท่านะฮะเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันท่าเมื่อกี้เรากดค้างไปเลยอันนี้ jump shoot สายฟ้าไม่อยู่ในเขตปล่อย skill กด jump shoot สายฟ้าแลบ อ๋อเหมือนมันก็เหมือนชุดปกตินะมันก็เหมือนชุดปกติแต่ว่าเหมือนจะปล่อยเร็ว เหมือนจะปล่อยเร็วขึ้นมานิดนึงอ่ะ เอาง่ายคือชุดปกติเลยนะแต่แบบเหมือนปล่อยบอลเร็ว แต่สำหรับผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ปล่อยเร็วอะไรขนาดนั้นปะ แต่ก็เร็วกว่าตัวอื่น ประมาณนี้ครับผมคุณผู้ชมต่อไปวิ่งถอยหลังเหรอ ใช่ปะเนี่ย อ๋อมันคือท่าเดียวกัน ก็คือเราแบบเหมือนเคลื่อนที่อยู่อ๋อ คือมันเหมือนท่าแรกเลยแต่ท่าแรกเหมือนจะแบบเราอยู่เฉยๆใช่ปะมันจะ step back แต่ท่านี้คือเราวิ่ง อ๋อมันคล้ายๆกันโอเคผมเข้าใจละ step back แล้วก็ชูตไปดิจาน ไงโอ้โห โอเคถือว่าทำแต้มได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่แล้วท่านี้อะเลี้ยงบุกอ๋ออันนี้เลี้ยงบุกแล้วกดชูตสายฟ้า ชูตไวชูตไวรู้เรื่องนะ โอเค โอเคครับผม up speed นี่ครับเรากดแต่ตัวเราต้องวิ่งไวนะเนี่ยตอนจังหวะที่เราวิ่งไวครับ อ๋อมันจะปล่อยไวเลยโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง ส่งมาเพื่อนส่งมา อ๋อเรากดวิ่งไปได้เลยครับโอเคผมเข้าใจละท่านี้ไม่ยากครับ เรากดค้างไว้เลยเรากดวิ่งได้เลยแล้วมันจะปล่อยชูตของมันเองคือถ้าชูตมันไม่ค่อยหลากหลายนะในความคิดผมอะถ้าชูตมันคือผมว่ามันเดาง่ายแต่ผมว่าไอ้ท่า step back แล้วชูตอะค่อนข้างดีเลยเอาเลยครับผมเดี๋ยวเราไปลองเล่น rank กันจริงๆเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนี่ กดไปเลยคือผมเซตไว้ละผมเซตไว้เลยว่าผมจะเล่นแค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะคือต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับการแบบเราไปเจอพวกมิซึอิอะไรพวกเนี้ยสายชูต3แต้มคือตัวนี้แบบจะเหมาะมากๆนะฮะแต่ว่าจะได้เล่นไหมแค่นั้นแหละสายป้องกันอ่ะคือตัวนี้มันสายป้องกันล้วนๆเลยนะฮะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะคือตอนนี้ผมเป็นหอราชัน72ดาวนั่นเองไปกดไปเลย โอ้โหเจอห้องอย่างไวนี่แบบขนาดผมอัดตอนตี 1อะเนี่ยเจอห้องไวมากเอาดิมาดิ ผมว่าไม่มีใครแย่งผมเล่นหรอกไอตัวใหม่เนี่ย <laughs> เพราะมันเป็นตัวสายป้องกันไงส่วนมากคนจะไม่ค่อยแย่ง เฮ้ยมันจะมีคนเล่นมะเนี่ย ผมไม่สนผมจะเล่น
Once give up on basketball.
ได้ผมเชื่อมั่นในความสามารถมันว่ามันสามารถเล่นได้ทุกโลถึงฝั่งนั้นเขาจะเอามาปะเนี่ย3แต้มสาย3แต้มเอามาดิเอามาดิก็เอามาดิจานนี่ครับเราใช้
Has been defeated.
rune ของเราครับผม skill block เราเกิดมาเพื่อบล็อกแต่ว่าคือถ้าเกิดฝั่งนั้นเป็นสาย dunk ไงโอ้โหเขาเล่นสาย dunk กัน2ตัวเลยเราไม่ได้ไปเจอพวก shooting guard ไงคุณผู้ชมเราไม่ได้เจอพวก shooting guard แล้วเราจะเล่นได้หรือเปล่าอันนี้ต้องมารอดูกันครับผมนี่คือเกมแรกเลยนะคือเกมแรกของการจับตัวนี้เลยอะ <laughs> ดูชื่อให้เดา ก็ให้เดาอะครับผมสำหรับน้องๆอาจจะงงว่าแบบเอ้ยทำไมพี่เจเปลี่ยนชื่อคือผมรู้สึกว่าแบบพอแบบผมตั้งชื่อจารเจแล้วไปเล่นคือคนเขาแบบเหมือนเกรงๆกันอะเหมือนเขาเกรงๆกันผมก็เลยแบบเอาชื่อแบบแปลกๆแล้วกัน โอเค ช่วย rebound ไม่ต้องช่วย rebound ไม่ต้องช่วย rebound โอเคไปแล้วครับผม rebound ช่วยเพื่อนไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นโอเคเพื่อนเราสายยิงไงเพื่อนเราสายยิงเราก็วิ่งเล่นทั่ว map ไป วิ่งเล่นทั่ว map ไปเลยโอ้โหดูท่าวิ่งท่าวิ่งมึงกวนโอยมากเพื่อนท่าวิ่งมึงกวนโอยจริง โอเคโอ้โหทีมเราโดนดั้งอัด ทีมเราโดนดั้งอัดครับผมคุณผู้ชม ไปครับผม step back มาล่า step back มาล่าก็มาดิจานก็มาดิจาน step back ผม step back เป็นเหมือนกันนะครับ ยังไงครับโอ้โห โดนดิง เฮ้ย center เราตบไม่ได้นะ โดนลิงวิ่งมา dunk อัดโง่ๆเลยนะฮะ โอ้โห ตัวทีเด็ดเรานี่ไง ทีมเรามีตัวทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำจามจุลีอยู่มาดิมาดิ ลิงมาดิ มาดิลิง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  ส่งออกส่งออกส่งออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝืนไปฝืนไปเพื่อนฝืนไปฝืนไปผม rebound ช่วยไงผม rebound ช่วยได้อยู่อะครับผมโอ้โหฝืนเกิน บางทีคุณก็ฝืนชะตาฟ้าลิขิตเกินไปหรือเปล่า มาดิลิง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  ก็ให้เขามาดิลิง มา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  step อันแน่ rebound ไม่ได้กระเด็นด้วยกระเด็นด้วย มาดิมาดิชูธรรมดาป่ะชูธรรมดาโดนผมตบนะบอกไว้ก่อนนะมาดิมาดิ screen block screen rebound อะครับผมของจริงผมของจริงวู้ฮู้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 ว่างๆวู้ฮู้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  ผมยืนขอบอลจากใครวะ กูก็วิ่งไปดิวู้ฮู้วู้ฮู้อะไรล่ะเจนี่ไงอุ้ยเกือบโดนตบเกือบโดนตบ เมื่อกี้ตัวผมนี่พุ่งมาเลยอ่ะคือพร้อมตบเต็มที่ขี้เต็มกางเกง มา เฮ้ยเฮ้ยโดนตัดโอ้โห โอ้โห ชุดธรรมดาดิชุดธรรมดาบ้าล่ะชุดธรรมดาบ้าล่ะโดน dunk อัดไปดิครับผมเรียบร้อยโดนนำไปแล้ว เพื่อน เอาหน่อยเว้ย เฮ้ยกดผิด <laughs> โอ้ยลง <laughs> กดผิดแต่ลง sorry bro กดผิดแต่กลายเป็นดีซะงั้น ยังไงล่ะยังไงล่ะให้มันมาดิลิงให้มันมาดิลิงอ่ะให้มันมาดีให้มันมาดีให้มันมาดี ออกมาออกมา มา ยังไง screen block screen หรือเปล่า มาดิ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 โดนรู้จัก step back อะครับผมคุณผู้ชม <laughs> ตัวทำแต้มรับป่ะครับ เห็นอย่างนี้ผมก็ทำแต้มได้อยู่นะ ดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งเป็นไงป่วนจัดป่วนจัดป่วนจัด ตีกันแล้วโอ้โหอันตรงอันติตบไปเลยอะครับผม สวยเพื่อน rebound มา rebound มา
Okay, keep 'em coming.
ไอ้กดผิดแต่ลงอะครับผมเมื่อกี้ผมกดจะ step back กดผิดแต่กลายเป็นชุดลงซะงั้น อย่านะอย่านะ มาดิลิงลิงก็มาดิลิงลิงยังไม่เข็ดเหรอลิงยังไม่เข็ดเหรอ ไป เฮ้ยทำจริง โอ้โหนักบาสปาฏิหาริย์อยู่ในทีมผม ทีมผมมีนักบาสรุ่นปาฏิหาริย์อยู่ฮะ มาดิมาดิมาดิปั่นป่วนนะเฮ้ยล้ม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 เพื่อน rebound ช่วยกัน ยังไง step back โอ้ย3แต้ม <laughs> โทษ step back ไกลไปหน่อยโทษเราผิดพลาดเอง เราผิดพลาดเอง เอ้ยอย่าทะลึ่งตึงและตัง วู้ฮู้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 รีบเอารีบเอาวู้ฮู้ ไอตัวนี้วิ่งมันมากเลยฮะน้องๆ โอ้โหดูท่าวิ่งเขาเกียนจัดท่าวิ่งเขาเกียนจัด มาดิหมุนตัวกระโดดวู้ฮู้เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดน คือผมชอบ movement มันอะเนี่ย movement มันวิ่งไวมากเลยนะ มันแบบวิ่งไวจัดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ผมน่าจะกด ulti กระโดดตบน่าจะทัน โอเค ได้อยู่นะไม่แย่นะ ไม่แย่นะ step back หน่อยขอ step back ทีนึงขอ step back ทีนึงสวยโอ้โหโอ้โหไม่ลงไงไม่ลงไง มา มันใส่เองเลยเพื่อน
This is the real me. Thought you were going to hold me
ดูครับผมทีมผมมีนักบาสรุ่นปาฏิหาริย์นะฮะ
points.
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับผม ก็มาดิครับ วิ่งไวเดวิ่งไวเด วิ่งเปิด ulti ยัดหน้า
It's over.
โดนตัดบอลมันไงโดนตัดบอลโดนตัดบอล โอเคแปลว่าอะไรแปลว่าตกลงไปกลางห่วงเลยครับผม
5 points.
โอเค มาดิมาดิเฮ้ยขาเป๋ขาเป๋ขาเป๋ จานผมขาเป๋ อะไรโอ้โหตบจากข้างหลังมันไงเจออันติผมตบจากข้างหลังอ่ะ กระโดดฉลองชัยชนะ <laughs> เฮ้ย โกง โกงมะเนี่ย ตาแรกนะคุณผู้ชมอันนี้คือตาแรกของผมผมพูดไว้เลยนะ เฮ้ย เนี่ยดูดิเห็นไหมบวกขึ้นมา400เนี่ยใต้เนี่ยผลงานโซนเห็นไหมฮะแน่ๆบวกขึ้นมา400คือแต้มผมมีแค่นี้นะเพราะว่ามันเป็นตาแรกของผมจริงๆนะฮะ โอ้โหเฮ้ยผมก็ทำไป8แต้มอยู่นะ3 rebound 2บล็อกครับผมโอ้โหเมื่อกี้เห็นลูคาว่าไหมเห็นลูคาว่าโดนตบไหม <laughs> คือจังหวะแบบลูคาว่าแบบหลบจังหวะ2จะ double clutch ใช่ไหมผมกระโดดเข้าไปหวดกลางกระบาลเลยตรงท้ายทอยเลยบักโอ้โหให้ดาวชวนผมมาเล่นเลยครับทีมเมื่อกี้อยากเล่นกับผมอีกไงผมเล่นดีเกินนะฮะ <laughs> โอเคแต่ว่าผมยังไม่ไปนะสำหรับวันนี้เนี่ยมาเล่นตัวใหม่ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเป็นไงกันบ้างฮะโหดหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรอีกก็พิมพ์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้